เรื่องนี้ครับทำให้กลายเป็นประเด็นนะครับโดยเฉพาะประธานสภานะครับก็คือคุณท่านประธานวุฒิสภานะครับซึ่งโดนเหมือนกับว่าโดนหางเลขนะครับหาว่าเป็นหนึ่งในทำให้กฎหมายล่มไปหรือเปล่าเพราะเป็นคนสั่งปิดประชุมสภานะครับล่าสุดนะท่านประธานวุฒิสภานะครับก็มีการควักพระสาบานเลยนะพี่โอ
ครับ ครับ อืม อืมครับ โอ้โห
บอกว่ายันไม่ได้รับงานใครนะครับก็เป็นการสั่งปิดประชุมสภาร่วมรัฐสภาเมื่อวานนี้นะครับ
คือ ครับ
โดยนะครับวันนี้ในวันนี้นะฮะวันที่สิบเออวันที่สิบเอ็ดเนี่ยฮะที่รัฐสภานะครับนายพรเพชรวิชิตชลชัยนะครับประธานวุฒิสภาได้แถลงกรณีการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งนะครับก็เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องการนับองค์ประชุมนะครับบอกว่าท่านก็อธิบายนะครับว่าครั้งแรกมีการนับองค์ประชุมด้วยเครื่องนะครับมีคนเข้าสามร้อยหกสิบเจ็ดคนมีเกินเกินเกินนะครับสามคนนะครับแต่
ครับ
มีสมาชิกจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยขอให้มีการนับองค์ประชุมใหม่โดยการขานชื่อนะครับโดยโดยอ้างว่ามีการเสียบบัตรแทนกันนะครับ
อืม
จากนั้นก็ได้มีการขอให้ขานชื่อใหม่แต่ผู้เสนอให้ตรวจสอบองค์ประชุมคือสมาชิกพรรคเพื่อไทยเนี่ยยืนยันว่าเป็นเอกสิทธิ์ตามข้อบังคับนะครับ
ครับ
ก็ทางตนเนี่ยคือคุณพรเพชรนะครับก็บอกระบุนะฮะว่าพิจารณาแล้วเห็นว่าหากปล่อยให้มีการถกเถียงกันก็จะยุติได้ยากและเห็นว่าการนับองค์ประชุมเนี่ยเป็นที่ทราบโดยทั่วว่ามีสมาชิกรัฐสภาบางส่วนอยากให้ร่างพรบดังกล่าวออกไปซึ่งจะครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันในวันที่สิบห้าสิงหาคมนะครับแต่หากจะทำให้พรบฉบับนี้ตกไปโดยไม่เข้าประชุมเนี่ยจะเป็นทำหน้าที่โดยมิชอบและประชาชนเข้าใจว่าจะไม่ทำหน้าที่นะครับท่านพรเพชรนะครับกล่าวว่าว่าส่วนตัวเห็นว่ามีน้อยมากหรือไม่มีเลยที่สมาชิกรัฐสภาจะไม่เข้าเป็นองค์ประชุมนะครับเพื่อให้ร่างกฎหมายตกไปจึงมีความเห็นว่าการทำวิธีวิธีใดเพื่อให้กฎหมายตกไปเป็นวิธีการที่สภาชิกรัฐสภาจะใช้ดุลยพินิจดังนั้นตนจึงดำเนินการให้สมาชิกนับองค์ประชุมโดยการขานชื่อนะครับผลปรากฏว่าสมาชิกที่เข้าร่วมประชุมเนี่ยหากมีการขานชื่อก็จะทำหน้าที่นะครับสี่ร้อยสามคนนะครับแต่เมื่อถึงการลงมติในมาตรา ยี่สิบสี่ทับหนึ่งนะฮะสมาชิกได้ใช้ดุลพินิจของตัวเองว่าจะแสดงตนหรือไม่ซึ่งก็มีสมาชิกแสดงตนไม่ครบนะครับขาดประมาณ ยี่สิบ คนทั้งที่ทั้งที่สมาชิกอยู่ในห้องประชุมนะครับ
ครับ ครับ
ก็วิธีการนี้นะครับแสดงให้เห็นว่าสมาชิกไม่แสดงตนโดยมีวัตถุประสงค์ให้ร่างกฎหมายนี้ตกไปนะครับ
ครับ
ท่านท่านพรเพชรท่านประธานรัฐสภายังกล่าวต่อนะครับว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเพื่อให้ตอนที่นับองค์ประชุมสำหรับองค์ประชุมนั้นมีองค์ประชุมครบแต่เมื่อถึงการลงมติเขาไม่เป็นองค์ประชุมประกอบการประชุมเนี่ยประธานก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกให้เขาทำอะไรนะครับซึ่งหากเขาทราบดีว่าวันประชุมเหลือวันเดียวคือวันที่สิบห้าสิงหาและวุฒิสภานัดประชุมกันอยู่ซึ่งวุฒิสภาเขาก็มีร่างกฎหมายอยู่มากที่บรรจุในวาระแล้วหากมีการหากมีการไปประชุมร่วมอีกแต่สมาชิกไม่แสดงตนเป็นองค์ประชุมก็จะจนทำให้สภาร่มอีกครั้งเนี่ยกฎหมายที่อยู่ในวาระของวุฒิสภาก็จะเสียหายและกฎหมายบางฉบับที่กำหนดไว้แล้วนะครับซึ่งทางวุฒิสภาจะชี้แจงกับทางนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรอีกครั้งนะครับว่าอีกครั้งนะครับว่าหากไปไม่ไหวจริงๆตนเกรงว่าวุฒิสภาจะไม่ร่วมมือหรือไม่ร่วมประชุมก็ตามนะครับตนไม่ทราบว่าตนไม่ทราบแต่ตนก็ต้องมานะครับแต่ตอนนี้ก็คืออย่าเพิ่งไปโฟกัสจุดนั้นตนขอไปคุยกับนายท่านนายชวนก่อนนะครับก็คือ มีการพูดถึงวันที่สิบห้าใช่ไหมพี่โอครับแต่ว่า
ใช่
ท่านประธานวุฒิสภาก็บอกว่าวันที่สิบห้าเนี่ยมันยังมีวาระของทางวุฒิสภาอยู่ซึ่งก็มีกฎหมายค้างเยอะนะครับซึ่งก็ยังไม่รับยังไม่ชัวร์นะว่าทางวุฒิสภาจะพร้อมไปประชุมร่วมรัฐสภาในเพื่อพิจารณาเรื่องของกฎหมายลูกนี้หรือเปล่านะครับ
ครับ ครับ อืม ครับครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการตั้งประเด็นเรื่องที่ว่ามีท่านมีการพักการประชุมสองนาทีแล้วก็มีคนหาว่าท่านเนี่ยนะครับไปเหมือนกับไปพักการประชุมเพื่อไปรับโทรศัพท์ผู้ใดนะครับ
อ่าไปรับคำสั่ง
อ่านะครับก็ล่าสุดเนี่ยตัวท่านประธานวุฒิสภาเองนะครับคุณพรเพชรก็บอกว่าก็ได้ทำการควักพระจากในเสื้อนะครับและพนมมือขึ้นนะฮะและบอกว่าผมขอสาบานต่อหน้าพระพุทธรูปบูชาของผมและพระสยามเทวาธิราชที่ประดิษฐานประจำสภาแห่งนี้นะครับว่ากิจกรรมที่ผมไปห้องน้ำก็คือมีเพียงปัสสาวะอย่างเดียวเท่านั้น
เออ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็รีบกลับมาทันทีไอการหากผมทำตามที่ถูกกล่าวหาขอให้ผมมีวิบัติจงมีกับผมตลอดไปก็คือพูดง่ายคือสาบานเลยนะฮะ
อืม ครับ
ผมผมไม่สาบานแต่ว่าเรื่องนี้ต้องสาบานเพราะว่าเรื่องนี้จะไม่จบนะครับผมไม่ถือสาคนที่ลงข่าวให้ผมเสียหายแล้วก็ผมก็ไม่ติดใจใครที่ว่าผมและไม่ต้องมาขอโทษผมนะครับแต่ท่านที่รู้ข้อเท็จจริงแล้วก็ยังมาบิดเบือนว่าผมไปทำสิ่งไม่ถูกต้องเนี่ยพระสยามเทวาธิราชของอาคารที่ดินผืนนี้คงจะได้ตอบสนองความทุกข์ยากให้แก่ผู้ที่พูดไม่จริงบนแผ่นดินของรัฐสภานะครับทั้งนี้ผมจะไม่ฟ้องร้องสื่อและไม่เคยฟ้องร้องใครก็คือท่านก็ออกมายืนยันว่าไกลข้อกล่าวหาที่ท่านบอกว่าสองพักสองทีไปรับสายเนี่ย
อืม
ฟังคำสั่งเนี่ยบอกไม่ใช่เรื่องจริงท่านไปแค่เข้าห้องน้ำอย่างเดียวแล้วก็ท่านก็ทำการสาบานเลย
ไม่จริง เออนะฮะ ครับนะข้าบอกว่าก็นั่งมานานแล้วอะ
ครับผม ครับ